เอาละครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม อย่างแรกวันนี้ผมจะมารีวิว ตัวเกมนะครับผมจะมาแจกตัวเกมนะครับผม ตัวเกมตัวนี้ก็จะมี mod skin นะครับ mod skin ID 2นะครับ ในเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับที่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง APK ไว้ด้วยนะครับ mod skin ก็จะเป็น mod skin ตัวนี้นะครับผม นี่เลย mod skin ID 2นะครับ ก็จะมีเขาสีเขียวแบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ mod skin ID 269นะครับผมก็ประมาณนี้ เลยนะครับผม มันตัวดำนะครับ มันไม่เห็น ด้านหน้า ก็ไปดูกันเองเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม เราไปดู mod skin ตัวนี้นะครับผม เย็ดแหม่ไม่ตีกูดิ นี่นะครับ mod skin ของ ID 26เท่าไหร่จำไม่ได้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ผมทำเองครับมั่วๆส่วน skin ของ ID 7270นะครับ ผมหาไม่เจอ ไว้ผมหาเจอเดี๋ยวผมตัดไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมก็เป็น mod ถนนนะครับผม เวน นี่นะครับ mod ถนนก็จะเป็น mod ถนนยุโรปเลยนะครับผม ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ENB นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดมานะครับ ENB นี่เลย ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น mod ท่าทางนะครับผม ท่าทางแรกเลยนะครับผมท่าทางที่หนึ่ง ก็จะเป็นท่าทางนี้เลย ท่าทางนี้นะครับผม นี่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ มอดท่าทางนี้ ก็อันที่ท่าทางที่สองนะครับ เป็นท่าทางนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย อันที่สามนะครับผมก็จะเป็นท่าทางนั่งนะครับผม นี่เลยเท่ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นตัว ตัว หาไม่เจอ ไว้ผมหาเจอเดี๋ยวผมตัดนะ โอ้เล่นเซิร์ฟนี้ลำบากยิ่งยิ่งดีนะครับผม ลำบากจริงๆ ลำบากจริงเลยครับ ก็เอาเป็นว่าผมมารีวิวแผนที่ก่อนดีกว่านะครับ แผนที่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลย แผนที่จะเป็นสีดำของ GTA IV นะครับผม นี่เลยตึงๆนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวอักษรนะครับผม นี่เลยตัวอักษรเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้โทษทีครับ นี่ครับตัวอักษรก็จะเป็นสีม่วงผสมสีชมพู ถูกป่าวะ ม่วงอมชมพูแล้วก็สีฟ้าครับ นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนของฟรอนต์ตัวหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ขยายให้ดู นี่เลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับไอคอนก็มีแค่ไอคอนหมัดตัวเดียวนะครับผม ก็เงินก็จะเป็นแบบนั้นเลย ก็ต่อไปนะครับ ไอคอนผมลงไม่ได้ครับผมลงแล้วมันเด้งเข้าเกมไม่ได้ เราไป ที่มอดที่เราหาอยู่แล้วกันนะครับ ไปเราตัดไปเลย ปิ้ว นะครับเอาเป็นว่าผมหาไม่เจอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็มอดตัวนั้นก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกก็ช่างมันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็ทำสั้นๆนะครับผมถ้าผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำอะไรให้ คนดูไม่พอใจก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย